สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดความในใจเลย ไม่น่าหลวมตัวเลยไม่อยากบอกคุณเลย ก็เรื่องมันมีอยู่ว่า เดินเดินไปตลาด ไปที่ห้างอะนะ ไปเที่ยวไปดูของดูอะไรแล้วก็เอ๊ะมาดู ว่าจะซื้อเพลงไปฟัง ก่อนนอน กล่อมเวลานอนนะเป็นเพลงอมตะอมตะเงี้ย ไม่รู้โดนจิตโดนใจอะไรดันผ่าไปซื้อเขา ตี๋ติวเตอร์ เนี่ยไอชุดไอ ลูกทุ่งแฟนคลับเนี่ย ไอเราก็มาดูเพลงเฮ้ยเพลงมันก็มีเพราะๆที่เราชอบอะนะ เป็นเพลงเก่าๆอ่ะ พอมาฟังแล้ว แทนที่จะนอนหลับเสือกไม่หลับ ทุเรศมาก ไอ้ที่ทุเรศหมายความว่าคือดนตรีนะเขาดี แต่ไอเสียงร้องเนี่ยไอ ตี๋ติวเตอร์เนี่ย คือ ถามจริงๆว่า หลอดคอมันอักเสบหรือเปล่า เสียงแหบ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  ไม่มีความไพเราะเลย โอ้ แล้ว เขาบอกว่าออกมาเป็นร้อยๆชุดเลยนะ ขายได้ยังไงวะ โอ้เวจริงๆเลยเนี่ยถ้าซื้อไปนะบ้าแล้ว ไม่เชื่อลองไม่เชื่อลองซื้อ ไปฟังดู แล้วจะรู้เลยว่าโอ้โห ห่วยแตกมาก ดนตรีดี ดนตรีเพราะ เนี่ยฟังดูฟังดู ดูเสียงมันดูเสียงมัน <laughs> เสียงมันเหมือนนะครับ โอ้เสียงอย่างกับเป็ด ทุเรศมาก เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากจะรู้ไปซื้อเอาแล้วกันตี๋ติวเตอร์ ห่วยแตกมากครับ แจ้งข่าวแค่นี้บ๊ายบาย